ขอเจริญพรนะกับโยมผู้มีบุญทุกท่านนะ วันนี้นะ อาจารย์ก็จะมาคุยกับ โยมนะเรื่อง ขันธ์ห้านะนะสำหรับโยมที่ เริ่มที่จะ สนใจในเรื่องของธรรมะและแล้วก็ เริ่มที่จะอยากรู้แหละว่า ขันธ์ห้านี้คืออะไรนะ หรือว่าขันธ์ห้าเนี่ยที่ พระนะท่าน ชอบพูดถึงเนี่ยนะเออมันมันมันคืออะไรแล้วมันมีอะไรบ้างนะ คือขันธ์ห้าเนี่ย มันก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้านะทรง เรียกในภาษาของ ธรรมะนั่นเองนะอ่า ขันธ์ห้า มีอะไรบ้างนะขันธ์ห้าก็มี มีรูปนะ มีเวทนา มีสัญญามีสังขารแล้วก็มี วิญญาณ หรือจะเรียก จิตบ้างก็ได้หรือบางทีก็จะเรียกว่ามโน นะบ้างก็ได้นะ คำว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันก็คือสิ่งสิ่งเดียวกันนั่นแหละนะแต่บางทีก็ จะเรียกคนละอย่างนะ คราวนี้ขันธ์ห้าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรายังไง มันก็คือ สิ่งที่ เราเนี่ย ยึดถือนะว่ามันเป็น ตัวเราของเรานะ แต่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเนี่ยนะทรง บอกว่าขันธ์ห้าเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเราของเรานะ อ่า แล้วสิ่งที่เรายึดถือ ขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเราของเราเนี่ยจริงหรือเปล่านะเราก็ลอง ลองเอามาลองเอามาเทียบดูนะก็คือ เราจะยึดถือว่ารูปเนี้ย คือร่างกายเนี้ย ว่าเป็น ว่าเป็นตัวเราของเรานะอันเนี้ยเรียกว่า ขันธ์ในส่วนรูปนะ แต่เราก็ไม่ได้ยึดถือขันธ์ในส่วนรูปอย่างเดียวนะ อ่าก็ยังมีสิ่งที่เรายึดถืออีกสี่อย่างว่าเป็นของเราด้วยนะ ก็คือที่เรียกว่าเวทนา อันนี้ก็เป็นขันธ์ตัวที่สองนะ อ่ารูปเป็นขันธ์ตัวแรกนะที่เราก็ยึดถือ เวทนานะก็เป็นขันธ์ตัวที่สองนะที่เรายึดถือเวทนาก็มีอะไรบ้าง ก็มีสุข อ่ามีทุกข์ แล้วก็มี อุเบกขานะอ่า หรือบางทีเราก็ใช้คำว่าเฉยๆ แต่คำว่าอุเบกขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้กับ ผู้ที่ทำสมาธิ แล้วก็อยู่ในอารมณ์ของฌานนะ อ่านั่นแหละก็จะเรียกว่าอุเบกขา ก็คือฌานที่สี่นั่นเองนะก็จะเรียกว่าอุเบกขา แล้วขันธ์ที่เรายึดถือตัวที่สามนะก็คือตัวสัญญา สัญญาก็คือการ จำได้ นึกได้ หรือจะเรียกกันว่าการจำได้หมายรู้นั่นเอง อ่านี่คือขันธ์ตัวที่สาม แล้วก็ยังมีขันธ์ตัวที่สี่นะขันธ์ตัวที่สี่ก็คือ สังขารอ่าสังขารตรงนี้เนี่ย เราจะชอบ มักจะชอบเรียกว่า จะเข้าใจว่าสังขารคือร่างกาย ถ้าสังขารร่างกายเราก็ต้องพูดว่าสังขารร่างกายนะอ่าเพื่อแยกออกไปในในในส่วนที่ว่า อ่าหมายถึงร่างกายนะตรงนั้น แต่สังขารนะ ใน อ่าความหมายของพระพุทธเจ้านะที่เรียกว่าสังขารอย่างเดียวเนี่ย ก็คือการปรุงแต่งของความคิด อ่านั่นแหละเรียกว่าสังขารนะ แล้วก็ขันธ์ตัวสุดท้ายนะ ก็คือ วิญญาณนะอ่า หรือ บางทีเราก็เรียกว่าจิตบ้างหรือบางทีเราก็ อ่าพระพุทธเจ้าก็จะเรียกว่ามโนบ้างนะหรือเรียกว่าวิญญาณบ้างเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยก็คือขันธ์ทั้งห้านะอ่า อ่าเราทวนอีกครั้งหนึ่งนะขันธ์ห้าก็มีรูป มีเวทนามีสัญญามีสังขารแล้วก็มีวิญญาณ ห้าตัวเนี้ยนะห้าตัวเนี้ย เรา จะยึดถือว่ามันเป็น ตัวเราของเราอ่า แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะพระองค์บอกว่าขันธ์ห้าเนี้ย ไม่ใช่ตัวเราของเรา อ่า เราเข้าใจผิดเรามีความเห็นผิด อ่า การที่เราเห็นว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็น เราเป็นของเราหรือเป็นตัวตนของเราเนี่ยอันนี้คือความเห็นผิดของเรา อ่า และหลังจากนั้นพระองค์ก็ เริ่มที่จะ บอกสอนนะแล้วก็ขยายแจกแจงว่า อ่ารูปเนี่ยนะ อ่า เกิดขึ้นมายังไงนะ อ่าตั้งอยู่ได้ด้วยอะไรนะ แล้วก็สุดท้ายก็แตกสลายนะเหมือนที่ รูปของทุกคนเนี่ย นะ ก็ต้องแตกสลายนะเวทนา อ่าเกิดขึ้นมายังไงนะอ่ามีอะไรบ้างเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดเวทนา และสุดท้ายเวทนานั้นเนี่ย ก็แตกสลายหรือว่ามันก็ดับไป อ่าเนี่ย แล้วก็สัญญานะพระองค์ก็แจกแจงออกไปว่า เกิดขึ้นมายังไงอ่ามีเหตุปัจจัยอะไรบ้างในการเกิดสัญญา แล้วก็สุดท้ายก็ ดับไปเช่นเดียวกัน และตัวที่สี่ก็คือตัว สังขารคือความคิด อ่ามันเกิดขึ้นมายังไงมีเหตุปัจจัยอะไรในการเกิด แล้วก็ แตกสลาย นะก็คือดับไปอีกเหมือนกัน แล้วก็ขันธ์ตัวที่ห้าก็คือตัว วิญญาณหรือตัวจิต อ่าจิตเกิดขึ้นมายังไงนะ มีเหตุปัจจัยอะไรในการเกิด แล้วก็ แตกดับสลายอีกเช่นเดียวกัน เนี่ยการที่ พระพุทธเจ้าเห็นขันธ์ทั้งห้าเนี่ย มีการเกิดนะ แล้วก็ รู้เหตุปัจจัยของการเกิดของขันธ์ทั้งห้า แล้วก็เห็นการแตกดับสลายเนี่ย จึงเป็นที่มานะของพระพุทธเจ้านะที่พระองค์ก็ทรงบอกกับเราว่าขันธ์ห้าเนี่ย มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วก็ ไม่ใช่ตัวตนของเรานั่นเอง อ่านี่คือให้เรา ทำความเข้าใจนะในเรื่องของขันธ์ห้า อ่าสำหรับ ผู้ที่ เพิ่งจะมาศึกษาธรรมะเนาะแล้วก็เพิ่งที่จะอาจจะเพิ่งสนใจหรือว่า มีความสนใจอยู่แล้ว แต่ว่าก็ อาจจะยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่กระจ่างนั่นเอง วันนี้พระอาจารย์ก็ นำมาแจกแจงลงรายละเอียดให้นะ ส่วน ขันธ์ห้า แตกดับสลายยังไงเนี่ยเดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะมา อธิบายนะ ธรรมะในส่วนนี้เนี่ยในในตอนต่อๆไปก็แบ่งเป็นตอนๆไปแล้วกันเนาะ สั้นๆนะ ก็ ญาติโยมจะได้ ไม่ต้อง ฟังคลิปยาวๆนะเผื่อบางคนอาจจะอยากฟังสั้นๆเพราะฉะนั้นในเรื่องขันธ์ห้านะ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะ ก็ขอเจริญพร